สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ถ่ายน้ำนะครับ คือ ค่าไนไตรมันสูงไปนะครับ ผมได้แถบวัดมาแล้วมาวัดไนไตรมัน พุ่งไปถึง 20 ถึง 30แล้วนะครับ ม่วงปี๋เลย ผมก็เลยทำการถ่ายน้ำ ออก เกือบหมดแล้วนะครับ เหลือไว้ 10% นะครับ เดี๋ยวตักไซส์ปลาเรามาชั่งกันเลย ผมตักไว้ นี้ไซส์รวมๆเนี่ย 4 ตัวโลนะครับ นี่ครับ 4 ตัว ก็รูปนี้นะครับ ก็ เลี้ยงออกไปก็น่าจะโอเคอยู่ คือปลา ของเราเนี่ย นะตั้งไปช่าง เห็นไหมครับ อันนี้ตะกร้า3 ขีดนะครับ ครับผม เอาปลาลงกันเลย ปึ๊บตะกร้า3 ขีด นะครับ ประมาณ4 ตัวโล9 ขีดนะครับ ตัวนี้ รวมๆ4 ตัวโล อันนี้ไซส์ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ปลา3 เดือน กับ 15 วันนะครับ 10 วัน 15 วัน เห็นไหมครับ มีปลาเล็กเต็มเลย ลูกปลา คือหมันไม่ 100% นะครับ แล้วก็ คือทรงปลาทับทิมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งปลาทับทิมให้ดู ไซส์รวมก็ ประมาณนี้นะครับ คือ ปลาทับทิมถ้าได้หุ่นแบบนี้นี่จะสวยมากเลยนะครับ แต่ก็ยังยาวๆอยู่ นะครับ ครับผม ความโต มันเหมือนจะมีตัวเมียผสมด้วยนะครับ ช่างว่าปลาทับทิม ภาพสวยมากนะครับข้อนี้ แล้วก็มีตันโจแท้ๆมาด้วยโผล่มาด้วยตัวหนึ่ง ครับผม ผมจะไม่เอาไซส์เล็ก ทรงมัน คือทรงมันยาวครับชุดนี้ นะครับ4ตัว ถึงกิโลหรือเปล่ามาดูกันนะครับน่าจะเกือบถึง อันนี้ปลาทับทิมก็4ตัวโลนะครับนะครับ เห็นไหมครับ ตะกร้าเรา3ขีด ถ่ายปลาทับทิมด้วย คือหุ่นก็ยังไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ ผมจะ มาสรุปผลให้ฟังนะครับบ่อนี้นะครับคือ หนึ่งคือ ปัญหาที่เราคือ หลักๆเลยคือ ลูกพันธุ์นะครับตั้งแต่ผมเลี้ยงมาเนี่ยคือลูกพันธุ์เราไม่ค่อย 100% เท่าไหร่ แล้วมันก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับ ในการเลี้ยงคือผลผลิตมันไม่ได้ อย่างที่ คิดไว้นะครับ แต่คือมันก็ มีไซส์ใหญ่บ้าง ผมรู้สึกว่าปลาเนี่ยบางตามากเลยครับถึง200ตัวหรือเปล่านะครับ ชุดนี้นะครับผมว่า ปลามันหายไปไหนผมก็ยังไม่รู้ <laughs> เพราะผมปล่อย600ตัวมันไม่น่าจะถึง600ตัวแล้วนะครับตอนนี้ ครับผม น่าจะเหลือสัก200ตัวได้มั้งครับคือผมงงมากเลย ผมเปลี่ยนน้ำไปรอบก่อนผมยังรู้สึกว่ามันเยอะกว่านี้อยู่นะครับ ไซส์ปลาเดี๋ยวนะ ดูสวยๆนะครับ นะครับ คือผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวเมียครับ เนี่ยไข่หรือเปล่าครับในท้องนี่
มันเป็นน้ำเสือปะไม่ถือว่า
สีมัน มันก็ 10 โล เพิ่งมาให้อาหาร วันก่อนนี้กับเมื่อเช้านะครับจากงดไป3 วัน คือปลาอ้วนอยู่ คือ ผลสรุปคือโตได้นะครับโตได้ แต่ ต้องปริมาณที่เหมาะสมด้วย ปลาคาร์ฟสวยมากเลยนะครับผมขายตัวละ100ปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวถ้าเอาขึ้นเดี๋ยวผมจะนี่ ให้ดูอีกที ปลาคาร์ฟ200ตัวจาก200ตัวเหลือ ไม่ถึง20ตัวนะ โอเคครับผมสรุปผลคือ โตได้ครับเหลือแค่เรา ประหยัด ต้นทุน หนึ่งคือค่าไฟ ค่าน้ำมันประหยัดได้อยู่แล้วครับแต่นี่เรามันเป็นข้อแรกของผมเฉยๆชุดต่อไปมันก็ต้อง คือเราก็สามารถ drop ลงมาได้ถ้าเราเข้าใจเรื่อง น้ำเรื่องอาหารการกินของเสีย ทำความสะอาดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โอเคครับ เดี๋ยว องค์ประกอบโดยรวมส่วนอื่นค่อยมาว่ากันทีหลัง สรุปแล้วก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ เพราะว่า มันปลามัน ค่าน้ำมันเสียปลาไม่กินอาหารนะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันลดไม่เยอะ มันก็มีโตให้เห็นอยู่ แต่ว่ามันบางตาซะเหลือเกิน ครับผมสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ